ไม่ก้าวเหลืองก็เลยแล้วอัน นี่ลุงเจียนก็มาแต่ในไอ้ไรบ้านหลวง อ๋ออยู่นี่แล้ววังนี้แกขอบคุณหลายเด้อ มากันหลายคนชาวอีสานก็มีเมืองนี้ มาอยู่เมืองนี้โดนแล้ว
พอเมียเราอยากอีแรงแบบนี้ รวมลุงเจียนแต่แรกเช้าเล่นนั่งกันมาครบหมดคืนนี้พี่น้อง ชาวถ้ำใหญ่มากันแต่ในโชว์เป็นกำลังใจมาแต่น้องโตก็มาแต่ ใจควยลาม อะไรลูกเพราะฉะนั้นลูกพ่อไม่ต้องกลัวนุกเพอ เชี่ยวกู
ลูกเที่ยวไอ้ไร
ว่าอะไรมัน ลุงดัดว่าบัวอะไรว่าคำ ลุงนัดเตอ ว่าตั้งลงน้ำตรงได้ลุงนัด
อันนี้ นายกสักว่า ใช้แกแลกงาน
ว่าแกแรกกว่านั้นล่ะ ว่าตั้งลงน้ำตรงได้อะลุงนัด
อันนี้ นายกว่าไอ้ตั้งไอ้ครับรถเลย เพราะว่าไอ้คนนี้น่ะจะจัดอ่ะไอ้จะจัดว่าคนว่านักเรียนมาแล้วแต่เด้
เดี๋ยวแรงเพื่อปนัดกูแค่แรงปนันล่ะ แกกูใหญ่พื้อ ตามปามีแล้ว นี่กูแค่แรงปนัน เฮียเราเล่นกลางโดนหัวอย่าตั้งกลางโดนเลย แกว่าตั้งแต่ไม่ปลื้มนั่งจนโรงมันก็จบอ่ะ ไอ้จนโรงดีแต่รถจนโรงไม่ไกลร้อย เที่ยวกู นี่โอ้ ดีโกจัด จากน้องว่าก็มา โกจัดมาจากน้องว่าหลายๆคนครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อกันหมด มาอยู่ที่นี่กันหลายๆคน
นี่ต้นยางไม่ตัด
ไม่ ตัดแต่เพลนะตัดจนยางพลัดใบใกล้พลัดคนเลยจนรีตายโหง
นุ่งกาแจ้ตึงหมดแล้วเนาะ
มันตึงกันตึงไม่ได้เคยว่าเลย
พ่อไม่กรีดยางหรือพ่อ
ไม่ ตัดยางพี่ไรมือมีดบาดมือเหลือนของลุยอยู่กู วันไหนวันที่ไปตัดยางกันเลยละมีดบาดมือกูโบโหอย่างแบบจอกยางกูขวางชาติ กูป่าตั้งไปแควนไปแทนจอก
ใช่อ่ะ
กูกลัวน้ำยางอีหลอนจอกเลย
อีหล่อนมาแต่ไหนน้ำยางมันก็เต่าเดิม
ไม่รู้เห็นหม้อแรกเกณฑ์กูติดตำรวจก็ว่าปีนี้กูเหลือตกยางออกวะ กูจ้ากลัวน้ำยางอีหลอนเจอกูป่าตุ้งไปแควนเทน พอลุงเช้าได้เต็มตั้งเลย
น้ำยาง
น้ำก้น ตัวมีไตแล้ว นี่ รวยตำพลือแล้วกู ตัดยางก็ไม่ใจรวยลูกตัดกะรีตายแล้ว ก็รู้รวยจะไม่เห็นไหมพี่ต้นก็รู้ขี้รบ
ก็ไม่หลายละ2,500แล้วเนาะ คนกันไม่บูเรายังเพศหลายเราลงทะเบียน25ไปเลยทำได้หมากหมา
โบชาลาเด้อเวลาเก็บภาษีย้อนหลังเสียกันตายโอง ยังเป็นหลายเสีย25เอ้ยเบ้อ
ผมเปจริงรัฐบาลนี้กู ไม่หนาก็พึด
อีมาจาลาสูบ
พ่อไม่กรีดยางอยู่ได้เลยพ่อ
โยได้ลูกไม่จำเป็น กูไม่ใจหอยาง เวทล่วงดินคำนู่ใจอ่อนตัดรวยตายโอง
เด่นคำน้อย
ปากีสถานนู่นเลย
ถ้าบวชก็มั่งลองเพื่อได้รวมร่วงเด่นคำ
บวชวัดใจใหญ่รวยแต่โอ้ครับ ไม่ไหวเดียว วัดเด่นคำดูได้เวลาตอนติ้นไปเลยตะผมสาวตอนโดด ไปปั้นเป็น
วัดใส่ใหญ่ก็ต่อติ้นเหมือนกันแหละ
ได้ไอ้ปีต้องสามชอบไอ้รอบป้ากับแมว เต็มวัดเลยญาติโยมป้าไปตุ้ม ปลาไม่เตะเดินปลื้อแล้วพอยกตีนซ้ายปีงยกตีนขวาแย้วแย้วปีงปีงแย้ว ไปเป็นป่าเรนสัตว์เลย ไม่ไหวกูไม่บวช
นี่ น่าเอ็นดูจริงโบตัดยางเตรียมโยกวันกะตอกไอ้ยางกะตอกไอ้ก้องเอินแป้งก็เปอ จาดลำบาก เหนื่อยพี่น้องน้ำมันก็ขึ้นแล้วไม่ลง ใกล้พวกเราแต่เมื่อน้ำมันยังจัว ขึ้นแล้วไม่ไกลลง อันนี้ไร่ลงแล้วไม่ไกลขึ้นไหน ใกล้คนใจมันราคายาง ลงแล้วโยหันขึ้นที่แปดตังต่ำเปรได้ไร แต่เหนื่อยจริงไม่ใจแรงเล่นจ้านกันนี่ นี่โบตัดยางเกลียดกันเป็นแล้วนี่ ไม่รวยตำปลื้อย้ายเกลียด
โบตัดยางถ้าไม่อยากให้เครียดไปยืนที่โซดยางแล้วไม่เครียด
ใส่ยะ
มันว่างออก
ไม่ได้ ลักผ่อนจองก็ปลอบแล้วเลยบ้าไม่ตั้ง อีตายอยู่แล้วอย่างจำนวน ไอ้นี่ก็แลกว่างออกยางนี่
ทำใจออกเคยมันว่างสักออกแต่ไม่ดีว่าจะรกอกรกอกอยู่
แกหน้ายูนี่มันใบแกวงเลยอย่างจอบใบเตย
<laughs> ไม่ใช่ชอบแต่กูใบเตยตัดสินก็ชอบ
ตายอยู่เตะแล้ว แลกบ้าไปตักบูเสื้อได้งำยัง
คอย
อยู่แกเรียนตองจงมันรู้วันไหนมั่ง กล้าได้ตองจงเตะ มาเล่นเตะแกตองจง
เรียนตองจง
เด็กตองจงเป็นพันๆ
เด็กกระเจนกับมือแขเบิ้ล กูโยนให้ต่อยกันไม่ร่อยว่า
อยู่ตีหลังไรแต่นะนุก
เห็นไหมเด็กกระเจนก็ขึ้นประท้วงร้อยตาย ก็ขึ้นประท้วงบนเวที ประท้วงนายก
ประท้วง
ทีนี้เล่นเจ้าไม่ได้อยู่แค่เรียนตองจง
อะไรอะพ่อ
ว่าอย่าเจ้าลูก ชื่อแดงอยู่เรียนตองจง
ตุ้งส่งตื้อเสื้อแต่
อย่าเจ้าเลย กูแรงแป้วแป้วดังขึ้นมา
ประท้วงนายก
ประท้วงนายกโดดว่า
พี่น้องครับ รับดังไว้ตั้ง2 ปีแล้ว
ต้มหมูทำไม ต้องใส่ผักกาดดองลงมาด้วย ตามพระราชบัญญัติข้อที่ 8 ต้มหมูห้ามใส่ผักกาดดอง ซึ่งจะทำให้ขัดกับข้อบัญญัติของประชาชน สวยไร ผักกาดดอง โอ้ กูเสียวว่าแล้วฝนต้องตกหนักแต่นี้ พอเดียวก็แล้ว วางพยากรณ์อากาศมารอตาม
พยากรณ์อากาศหมู่ที่ 2 พื้นที่ถ้ำใหญ่ ภายในหม้อต้มหมูนั้นได้มีเยื่อผักกาดมาปกคลุมอยู่ประมาณ 80% ประชาชนชาวเรือที่จะออกหาเหยื่อหมูกรุณาแหวกม่านความเร็วของผักกาด 71 ชิ้นต่อชั่วโมง จบข่าวพยากรณ์อากาศ น้าชิ่งถ่ายภาพ น้องประกาศ
พยากรณ์ในหม้อแกงก็หลัก บ้าอยู่ปานนั้น กูอันนี้ตาย แต่คืนตี 2 แล้ว ยกขึ้นนั่งแลใบเตย ชอบเพื่อใบเตย อ๋อ ชอบหรอย กูชอบใบเตย ฉายาว่าสั้นเสมอหู สั้นเสมอหู เออ หรอยนะ สั้นเสมอหู ไอ้กูที่ลับมีดตัดยางไม่ชอบ เพราะอุชวนตู้เสมอหิน กูเกลียด ใบเตยดูหรอย น่ารักอีตาย เวลามันเต้นเพลงอะไรหรอย แต่ว่า เอะอะ เอะอะก็โพ เอะอะ เอะอะก็โพ กรอกนู้นกะโพ กรอกนี่กะโพ กรอกนั่นกะโพ ไอ้ไรลูกหมู